ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอใจตรงกัน แชร์ลิเวอร์พูลและแมนยูรุดดูฟอร์มกองหลังนีสฟาบริโซ โรมาโนผู้สื่อข่าวระดับแนวหน้าออกโรงปูดลิเวอร์พูลกับแมนยูไนเต็ดส่งแมวมองเข้ามาดูฟอร์มของชองแคลร์โตดิโบเซนเตอร์ฮาฟทีมนีสเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา รวมทั้งนิวคาสเซิลอีกสโมสรของพรีเมียร์ลีกด้วยเช่นกัน ลิเวอร์พูลกับแมนยูไนเต็ดเปิดศึกแดงเดือดนอกสังเวียนกันอีกหนนอกเหนือจากการแย่งอันดับท็อปโฟร์ในตารางพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ เมื่อโรมาโนแย้มว่าทั้งสองทีมส่งแมวมองเข้ามาดูฟอร์มของโตดิโบ ดาวรุ่งเลือดน้ำหอมวัย 23 ปี โดยมีนิวคาสเซิลร่วมแจมด้วย ในเกมที่นีสเปิดบ้านทำศึกลีกเอิงเอาชนะแรนส์ได้ 2-1 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา เข้าใจว่าแมวมองของนิวคาสเซิลแมนยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลรวมตัวกันในเกมระหว่างนีสกับแรนส์เพื่อดูฟอร์มของชองแคลร์โตดิโบเซนเตอร์ฮาฟชาวฝรั่งเศสซึ่งอาจย้ายไปร่วมทีมชั้นนำในซัมเมอร์นี้ เข้าใจว่าเขามีค่าตัวประมาณ 45 ล้านยูโร โรมาโนทวิตเมื่อ 11 พฤษภาคม ทั้งนี้โตดิโบซึ่งเริ่มค้าแข่งกับตูลูสมาตั้งแต่สมัยเป็นเยาวชนก่อนก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในปี 2018 เคยย้ายไปร่วมทีมบาร์เซโลนามาแล้ว และถูกปล่อยให้ชาลเก้ เบนฟิก้าและนีสยืมตัวก่อนลงเอยด้วยการเซ็นสัญญากับทีมในบ้านเกิด อย่างถาวรเมื่อปี 2021 โดยในซีซั่นนี้เขาลงเล่นในเกมลีกให้นีสมากถึง 30 จาก 33 นัด ไปลิเวอร์พูลหรือเปล่า เอเย่นยันอูกาเต้ลาสปอร์ติ้งซัมเมอร์นี้ คอเก้ซีเยนเอเย่นส่วนตัวของมาเนลอูกาเต้กองกลางเนื้อหอมชาวอุรุกวัย ยืนยันนักเตะในความดูแลของตนเตรียมที่จะอำลาสปอร์ติ้งลิสบอนในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอน มิดฟิลด์ฟอร์มแรงวัย 22 ปีได้รับการจับตามองจากลิเวอร์พูลโดยพวกเขาหมายมั่นปั้นมือจะกระชากตัวมาช่วยคุมเกมแดนกลางให้กับสโมสรในฤดูกาลหน้า แต่กระนั้นไม่ใช่แค่หงส์แดงทีมเดียวที่ให้ความสนใจในตัวนักเตะ อูกาเต้ลงเล่นให้สปอร์ติ้ง 45 เกมในฤดูกาลนี้ และฟอร์มของเจ้าตัวโดดเด่น จนไปเตะตาให้กับบรรดาสโมสรยักษ์ใหญ่ในยุโรป โดยหนึ่งในนั้นก็คือทีมของกุนซือเจอร์เก้น คล็อปป์และที่ผ่านมามีรายงานว่า พวกเขาเตรียมยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับสปอร์ติ้งพิจารณาปล่อยตัวนักเตะมาเล่นที่แอนฟิลด์งานนี้ตัวแทนของอูกาเต้จัดการโยนน้ำมันราดเข้าไปในกองไฟ เพื่อเพิ่มกระแสข่าวย้ายทีมของนักเตะให้โหมกระหน่ำมากยิ่งขึ้น โดยการยืนยันว่ามิดฟิลด์ทีมชาติอุรุกวัยพร้อมโบกมือลาต้นสังกัดทันที หลังจบฤดูกาลนี้ แต่ไม่บอกว่าทีมไหนจะได้ใช้บริการลูกค้าของเขา ลิเวอร์พูลน่ะเหรอมีการพูดคุยกันเยอะมาก แต่ไม่ใช่แค่สโมสรเดียวเท่านั้น มีอีกหลายทีมเลยล่ะ เราได้พูดคุยกับหลายๆทีม แต่ผมยังไม่แน่ใจเกี่ยวกับเรื่องสโมสร เพราะมีข้อเสนอมากมายให้พิจารณา มันเกือบจะแน่นอนแล้วว่าเขาจะไม่อยู่กับทีมต่อไป เขาต้องการย้ายทีม ผมเชื่อว่าภายใน 15 วันนี้สถานการณ์เหล่านี้จะคลี่คลาย เอเย่นอูกาเต้กล่าว โดยงานนี้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดและท็อตแนมฮอสเปอร์ก็อยากได้แข้งรายนี้เช่นกัน เอ็กเลมโคเนอร์รายงานว่าสโมสรลิเวอร์พูลพร้อมแล้วที่จะทำการจ่ายค่าฉีกสัญญาประมาณ 60 ล้านยูโรให้กับทางสปอร์ติ้งลิสบอนในการขอซื้อตัวมานูเอล อูกาเต้มิดฟิลด์ตัวรับวัย 22 ปีมาร่วมทีมแล้วในช่วงซัมเมอร์นี้ มีการระบุว่าตัวแทนของลิเวอร์พูลได้พบกับตัวแทนของอูกาเต้ในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาและมีการพูดคุยเกี่ยวกับเงื่อนไขส่วนตัวของนักเตะไปบ้างแล้วและผู้เล่นเองก็มีความสนใจและต้องการอยากที่จะย้ายไปยังถิ่นแอนฟิลด์ในหน้าร้อนนี้ด้วย จากคิวทาบัตรายงานว่าลิเวอร์พูลมีความสนใจในตัวของมานูเอล อูกาเต้จริงแต่เขาไม่ใช่เป้าหมายที่สำคัญของสโมสรเห็นได้ชัดเจนว่ามานูเอล อูกาเต้นั้นต้องการอยากที่จะย้ายออกจากสปอร์ติ้งลิสบอนแล้วในเวลานี้และเขาต้องการย้ายไปร่วมทีมกับลิเวอร์พูลและนั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมตอนนี้ถึงมีข่าวมากมายของเขากับลิเวอร์พูล แต่อย่างไรก็ตามอูกาเต้ไม่ใช่เป้าหมายที่สำคัญสำหรับลิเวอร์พูลแม้ว่าสโมสรจะชอบมิดฟิลด์รายนี้ก็ตามเนื่องจากพวกเขามีเป้าหมายที่สำคัญมากกว่าอยู่ก่อนแล้วนั่นก็คืออเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์จากไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนและเมสันเมาท์ของเชลซี ไม่ใช่ลิเวอร์พูลจากคิวทวัตรายงานว่าชัดเจนว่าตอนนี้แอสตันวิลล่ากำลังอยู่ในระหว่างการเจรจากับสปอร์ติ้งซีพีเกี่ยวกับข้อตกลงที่เป็นไปได้สำหรับการคว้าตัวมานูเอล อูกาเต้กองกลางวัย 22 ปีมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งผู้เล่นตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับสโมสรลิเวอร์พูลอย่างหนักจากที่ผ่านมาและรวมไปถึงทีมอย่างเชลซีอีกด้วย ตามรายงานระบุว่าอูกาเต้ได้รับความสนใจจากลิเวอร์พูลก็จริงอยู่แต่เขาไม่ใช่ตัวเลือกแรกๆหรือเป้าหมายที่สำคัญของหงส์แดงในตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ หงส์แดงเล็งตัวแทนซาร่าเอาไว้แล้วจาคิวทาบอตรายงานว่าลิเวอร์พูลได้ทำการเฝ้าติดตามดูฟอร์มการเล่นและการพัฒนาของแบดลี่บาโคล่าปีกดาวรุ่งวัย 20 ปีจากโอลิมปิกลียงมาตลอดในฤดูกาลนี้ บาโคล่าถูกยกให้เป็นหนึ่งในดาวรุ่งมากพรสวรรค์จากฝรั่งเศสเป็นอย่างมากโดยการลงสนามไปแล้วกับลียง 32 เกมยิงไป 7 ประตูกับอีก 7 แอสซิสต์ในฤดูกาลนี้เจอร์เก้น คล็อปป์ชื่นชอบบาโคล่าเป็นอย่างมากโดยสไตล์การเล่นของนักเตะที่สามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่งในแนวรุกทำให้เขามองว่าผู้เล่นจะมีความเหมาะสมกับระบบของเขาในอนาคตข้างหน้านี้และเขาเองก็กำลังมองหาตัวแทนของโมฮัมเหม็ด ซาลาห์เอาไว้ด้วยเช่นเดียวกัน สอยเมาส์เข้าท่ากว่าอดีตแข้งลิเวอร์พูลแนะล้มแผนซิลแม็กอลิสเตอร์เกล็นจอห์นสันอดีตกองหลังทีมลิเวอร์พูลลงความเห็นว่าเจอร์เก้น คล็อปป์กุนซือชาวเยอรมันไม่ควรทุ่มเงินคว้าตัวอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์สตาร์ทีมไบรตันแต่น่าจะลงทุนกับเมสันเมาส์กองกลางเชลซีซึ่งสามารถเล่นเข้ากับระบบของทีมได้อย่างแน่นอนแม็กอลิสเตอร์กำลังเป็นนักเตะเนื้อหอมในพรีเมียร์ลีกช่วงนี้เนื่องจากมีดีกรีเป็นแชมป์โลกกับอาร์เจนตินาและสอยตะข่ายให้นกนางนวลในซีซั่นนี้ไปแล้ว 12 ประตูพาทีมลูกหนังของทีมเอเม็กซ์สเตเดียมกระโดดขึ้นมาเป็นทีมในกลุ่มบนของตารางลีกได้อย่างน่าทึ่ง ขณะเดียวกันเชื่อว่ามิดฟิลด์เลือดฟ้าขาวมีแผนย้ายทีมในซีซั่นนี้ด้วยและแม้จะได้รับความสนใจจากหลายสโมสรแต่ลิเวอร์พูลถูกลือว่าจะได้เข้ามาร่วมทัพเต็มที่ด้วยค่าตัว 70 ล้านปอนด์ ต่อกรณีของการเสริมแดนกลางของหงส์แดง GJ อดีตแบ็คขวาของรั้วแอนฟิลด์มองว่า หากอดีตสโมสรของเขาต้องหมดเงินมากขนาดนี้ก็น่าจะใช้คว้าตัวเมาส์มากกว่าแม้อาจจะเป็นเรื่องยากแต่สมควรต้องลองเสี่ยงหลังจากเชื่อกันว่ามาริโซ โปเชตติโนว่าที่นายใหญ่คนใหม่ของเชลซีจะกล่อมดาวเตะทีมชาติอังกฤษให้อยู่รับใช้สังเวียนแข้งสแตมฟอร์ดบริดจ์ได้ต่อไป มันอาจฟังดูโง่เพราะทุกวันนี้ค่าตัว70ล้านปอนด์สำหรับนักเตะชั้นดีไม่ได้แพงอะไรใช่ไหมแน่นอนว่าอเล็กซิสเป็นนักเตะที่ดีแต่หากคุณต้องใช้เงิน70ล้านปอนด์ผมอยากใช้มันกับเมสันเมาส์มากกว่าจอห์นสันเอ่ยเมื่อ11พฤษภาคม เมสันจะเข้ากับทีมได้ดีกว่าเขาลงเล่นเป็น11คนแรกได้เลยผมไม่เชื่อว่าอเล็กซิสจะได้ออกสตาร์ทในทันทีกับลิเวอร์พูลแน่นอนว่าเขาจะเป็นการเสริมขุมกำลังที่ดีแต่ผมอยากให้พวกเขาเซ็นสัญญากับเมสันเมาส์มากกว่า GJ ซึ่งเคยค้าแข่งกับสิงห์บลูเช่นกันเสริม กระนั้นก็ดีเขาเห็นดีด้วยกับกระแสข่าวที่ว่าหงแดงหวังคว้าโยเลียนทิมเบอร์กองหลังทีมชาติฮอลแลนด์วัย 21 ปีของทีมอาแจ็กซ์มารับบทแบ็คขวาโดยจะต้องควักกระเป๋า 45 ล้านปอนด์เพื่อดันเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนนั้นขึ้นไปเล่นเป็นมิดฟิลด์อย่างเต็มตัวในซีซั่นหน้าหลังเป็นที่ลือกันว่าแฟนสาวของดาวเตะดัตช์ซึ่งเล่นเป็นเซนเตอร์ฮาฟได้เช่นกันมองหาบ้านในเมอร์ซี่ไซด์แล้วขณะที่ตัวนักเตะเอ่ยออกมาเมื่อสัปดาห์ก่อนว่ามีโอกาสย้ายสู่พรีเมียร์ลีกในซัมเมอร์นี้ เฟอร์กิลรู้จักเขาดีกว่าผมแต่เขาติดทีมชาติฮอลแลนด์15 นัดแล้วดังนั้นจึงชัดเจนว่าเขามีอนาคตหากคุณได้2เซนเตอร์ฮาฟของฮอลแลนด์มาอยู่ในสโมสรมันก็จะเป็นเรื่องที่ดีการได้เล่นให้ทีมชาติหลายนัดในวัยแค่นี้ขณะที่เฟอร์กิลกล่าวยกย่องเขาเป็นอย่างสูงมันจึงชัดเจนว่าเขาเป็นนักเตะที่ดี ไม่ใช้ขอนะลิเวอร์พูลจ้องง่ามมิดฟิลด์มาดริดเสริมทัพฤดูกาลหน้านายติมินิตเวอร์ชันอังกฤษตีข่าวลิเวอร์พูลกำลังจดจดจ้องจ้องจะเข้าทะลวงหลังบ้านเรอัลมาดริดเพื่อขอยืมตัวออเลียงชอมินี่กองกลางเชิงรับทีมชาติฝรั่งเศสมายังแอนฟิลด์หากทีมชุดขาวประสบความสำเร็จในการคว้าตัวจูดเบลลิงแฮมของบริเซียดอร์ทมุนด์ในช่วงซัมเมอร์ เจอร์เก้น คล็อปป์กุนซือลิเวอร์พูลต้องการเสริมความแข็งแกร่งในแดนกลางหลังจากซีซั่นนี้โดยจะมีทั้งคนใหม่ที่ย้ายเข้ามาและตัวเก่าที่ย้ายออก คาดว่าทีมหงแดงจะตามจีบกองกลางหลายต่อหลายรายไม่ว่าจะอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ไรอันกราเวนเบิร์สเมสันเมาส์หรือเจมส์เมดิสันในขณะที่เป้าหมายเบอร์ต้นๆอย่างเบลลิงแฮมดูหลุดมือไปแล้วเนื่องจากราคาแพง กระนั้นการที่เบลลิงแฮมดูมีโอกาสสูงในการไปร่วมทัพเรอัลมาดริดก็จะทำให้ตัวเลือกแดนกลางของคาร์โลอันเชล็อตติล้นมือทันทีโดยเฉพาะเมื่อสองผู้เฒ่าอย่างลูก้าโมดริชและโทนี่โครสก็ยังอยู่ รายงานระบุว่าลิเวอร์พูลจะใช้โอกาสนี้เข้าหาเรอัลมาดริดเพื่อขอตัวชาเมนี่มายังแอนฟิลด์ด้วยสัญญายืมตัว1ปีเมื่อเป็นที่ชัดเจนว่าทีมชุดขาวยังคงมีชื่อนักเตะอยู่ในแผนการทำทีมระยะยาว สำหรับกองกลางวัย 23 ย้ายจากโมนาโกมาเล่นกับเรอัลมาดริดซีซั่นล่าสุดนี้เป็นปีแรกโดยราคาที่สูงถึง 80 ล้านยูโรพ่วงออปชั่นที่จะทำให้ขึ้นเป็น 100 ล้านยูโรได้ด้วย หงพร้อมทุ่มดึงกิมาไรส์กลางสาลิกาดงลิเวอร์พูลกำลังพิจารณาทุ่มเงินมหาศาลคว้าตัวบรูโน่ กิมาไรส์กองกลางทีมชาติบราซิลของนิวคาสเซิลลิเวอร์พูลวางแผนเสริมทัพครั้งใหญ่ในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ในจำนวนนั้นมีการคาดการณ์ว่าเจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมชาวเยอรมันต้องการกองกลางหน้าใหม่เข้ามาเสริมทีม2คน อาร์ตซูสเปนรายงานว่ากีมาไรส์กลายเป็นเป้าหมายที่น่าสนใจของลิเวอร์พูลหลังย้ายจากโอลิมปิกลียงมาเล่นกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเมื่อเดือนมกราคมปี 2022 ค่าตัว 40 ล้านปอนด์ทำผลงานได้ดีและปรับตัวเข้ากับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกได้อย่างรวดเร็ว รายงานข่าวระบุว่าลิเวอร์พูลอาจจะต้องจ่ายหนักแต่หลัก 100 ล้านปอนด์หากหวังคว้าตัวกีมาไรส์เพราะกองกลางวัย 25 ปียังมีสัญญาอยู่กับนิวคาสเซิลถึงปี 2026 ทั้งนี้นิวคาสเซิลต้องทำงานหนักในการรักษากีมาไรส์ที่เป็นขวัญใจแฟนบอลเดอะแม็กพายเพราะนอกจากลิเวอร์พูลที่แสดงความสนใจแล้วยังมีบาร์เซโลนากับปารีสแซงต์แชร์กแมงจับตามองเช่นกัน ลิเวอร์พูลเอ็กโคเปิดเผยว่านอกจากฟอร์มการเล่นที่พัฒนาและยกระดับความสามารถของเคอร์ติสโจนในสนามสำหรับทีมลิเวอร์พูลที่ทำให้เจอร์เก้น คล็อปป์พอใจอย่างมากแล้วนอกสนามเขายังคงเป็นพี่เลี้ยงที่แสนดีอีกด้วย โจนกลายเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีที่สุดในทีมลิเวอร์พูลไปแล้วในเวลานี้เขามักที่จะเข้าไปใกล้ชิดและทำตัวสนิทสนมกับผู้เล่นที่ย้ายเข้ามาในทีมหงส์แดงใหม่ๆเพื่อที่จะพยายามพูดคุยและทำการช่วยเหลือให้เพื่อนร่วมทีมใหม่นั้นมีการปรับตัวที่เร็วยิ่งขึ้น ความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับทั้งดาร์วิน นูนเญซและหลุยส์ ดิอาซและตอนนี้ก็ยังรวมไปถึงโคดี้ กักโปอีกด้วยมันเป็นลักษณะที่ดีที่จะมีนักเตะแบบนี้อยู่ในทีมเมื่อรวมกับผลงานล่าสุดของเขาแล้วโจนสมควรอย่างยิ่งที่จะได้ไปต่อสำหรับฤดูกาลต่อไป หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ